เล่าก่อนนอนเสนอนิทานเรื่อง ลูกม้าทั้งเจ็ด ครั้งหนึ่งยังมีคนยากจนสองผัวเมีย ตั้งบ้านเรือนอยู่บ้านห่างไกล อยู่ในป่าห่างไกลผู้คน สองผัวเมียมีลูกชายสามคน ซึ่งยิ่งทำให้พ่อแม่ยากจนมากขึ้น เพราะหาไม่พอกิน และกว่าจะหามาได้ ก็ได้ด้วยความยากลำบาก ลูกแต่ละคนก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก ทั้งลูกชายคนเล็กก็ยังไม่ค่อยชอบทำอะไร วันทั้งวันไม่ทำอะไร ได้แต่นอน แล้วก็เขี่ยขี้เถ้าให้ไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เขาจึงตั้งฉายาไว้ว่า เจ้าหนุ่มขี้เถ้า อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายคนโตได้บอกพ่อแม่ว่าจะออกเดินทางไปทำมาหากิน แล้วก็ออกไปจากบ้านเดินทางไปตลอดทั้งวัน ตกกลางคืนก็ได้มาถึงราชวังแห่งหนึ่ง ซึ่งพอดีกับที่พระราชาได้เสด็จออกมาที่บันไดตำหนัก เมื่อทอดพระเนตรเห็นชายหนุ่มผ่านมาเช่นนั้น จึงตรัสถามว่าจะไปไหนน่ะ ชายหนุ่มก็ตอบว่าจะไปหางานทำ ยังไม่ได้ทราบว่าจะหาได้ที่ไหน พระราชาจึงตรัสชวนขึ้นว่า ทำกับเราไหมเล่า งานง่ายๆ และเมื่อชายหนุ่มถามว่าทำงานอะไร พระราชาก็ตรัสว่า เลี้ยงลูกม้าเจ็ดตัว ถ้าเจ้าเฝ้าดูมันตลอดทั้งวัน และบอกข้าได้ว่า ม้ากินอะไร ดื่มอะไร ข้าจะยกพระธิดาให้ แล้วยกอาณาจักรของข้าให้ครอบครองครึ่งหนึ่งด้วย แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ข้าเป็นต้องกรีดหลังเจ้าสามริ้วจริงๆด้วย ชายหนุ่มรับปากทันที โดยสำคัญว่าเป็นงานง่ายๆ ที่ตนสามารถทำได้ดี ดังนั้นเมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น นายกองม้าของพระราชาก็จัดการปล่อยม้าทั้งเจ็ดออกมาจากคอก พอออกจากคอกได้ ลูกม้าเหล่านั้นก็วิ่ง ชายหนุ่มก็วิ่งตามไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย เข้าป่าหรือลงน้ำลงโคลน ชายหนุ่มวิ่งอยู่ช้านานจนกระทั่งเหนื่อยอ่อน แต่ก็ต้องทนต่อไปทั้งๆที่เบื่อหน่าย ไม่อยากทำงานนี้เลย ในขณะนั้นเอง ชายหนุ่มก็วิ่งมาถึงซอกหินแห่งหนึ่ง ซึ่งมีแม่เฒ่าคนหนึ่งกำลังนั่งปั้นด้ายอยู่ มือถือไม้สำหรับพันด้ายด้วย พอแม่เฒ่านั้นแลเห็นชายหนุ่มวิ่งตามลูกม้ามาจนกระทั่งเหงื่อไหลโซมหน้า ก็ร้องออกมาว่า มานี่เถอะ มานี่ มานี่ลูกชายสุดรูปหล่อ มาให้แม่หวีผมให้เจ้าเถอะ ชายหนุ่มอยากจะพักอยู่แล้ว จึงตรงเข้าไปหาแม่เฒ่านั้น ชายหนุ่มนั่งลงข้างๆแม่เฒ่า เอาหัวซบเข่าแม่เฒ่าให้แม่เฒ่าหวีผมให้ แม่เฒ่าหวีอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ชายหนุ่มก็เลยนอนหลับสบายอยู่ตรงนั้นเองตลอดทั้งวัน จนกระทั่งจวนจะเย็นชายหนุ่มก็จะกลับจึงบอกแก่แม่เฒ่าว่า ข้าจะกลับบ้านไปเลยดีกว่า จะกลับไปที่พระราชวังอีกก็ป่วยการไร้ประโยชน์ อย่าเพิ่งไปเลยลูก แม่เฒ่าห้ามไว้ ค่อยไปก่อนเถอะ รอจนกว่าจะค่ำแล้วลูกม้าของพระราชาก็กลับมา แล้วก็จะต้องวิ่งมาทางนี้ ลูกค่อยวิ่งตามม้ากลับไป ไม่มีใครรู้หรอกว่าลูกมานอนอยู่ตรงนี้ทั้งวัน แทนที่จะตามไปดูม้า แล้วแม่เฒ่าก็ให้น้ำชายหนุ่ม แล้วแม่เฒ่าก็ให้น้ำชายหนุ่มมาขวดหนึ่ง และหญ้ามาหน่อยหนึ่ง ให้เอาไปให้พระราชาทอดพระเนตรแสดงว่าลูกม้ากินอะไรดื่มอะไรในวันนั้น และเมื่อพระราชาตรัสถามชายหนุ่มว่า เจ้าดูม้าตลอดทั้งวันจริงหรือ จริงพะยะค่ะ ชายหนุ่มตอบยืนยัน ถ้าเช่นนั้นบอกได้ไหม ลูกม้าทั้งเจ็ดของข้ากินอะไรดื่มอะไรในวันนี้ ชายหนุ่มก็ยื่นขวดน้ำกับหญ้ามอสถวายพระราชา พอทอดพระเนตรสิ่งทั้งสองนั้น พระราชาทราบได้ดีว่าชายหนุ่มนั้นมิได้ดูม้าตลอดเวลาดังพูด พระราชาพิโรธเป็นอย่างยิ่ง ตรัสสั่งมหาดเล็กให้ไล่ชายหนุ่มกลับบ้านทันที แต่ก่อนจะส่งตัวกลับบ้านก็ต้องกรีดที่หลังสามริ้วดังสัญญา เมื่อชายหนุ่มกลับถึงบ้านก็ปฏิญาณใจว่าจะไม่ยอมออกไปทำงานอย่างนี้อีกต่อไป แต่น้องชายคนรองลงมาเกิดอยากไปบ้าง พ่อแม่ก็ห้ามโดยอ้างพี่ชายที่ทีหลังยังไม่หายดี เกรงว่าจะโดนอย่างนั้นบ้าง แต่ลูกชายก็ไม่ฟัง และก็ได้เดินทางมาตั้งไกล มายังพระราชวังของพระราชาองค์นั้น และได้ยอมรับเลี้ยงลูกม้าทั้งเจ็ดของพระราชา เช่นเดียวกันกับพี่ชายของตน และได้ประสบเคราะห์กรรมเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพราะขี้เกียจวิ่งตามม้าไปตลอด ทั้งยังมีแม่เฒ่านั่งปั่นด้ายชักชวนให้มานอนพักเพื่อชวนให้ตนหวีผมให้ ชายหนุ่มก็เลยนอนหลับอยู่ที่นั่นจนเย็น พอม้าจวนจะวิ่งกลับเข้าคอกในพระราชวัง และผ่านมาที่ชายหนุ่มนอนอยู่ แม่เฒ่าก็ให้ขวดน้ำขวดหนึ่งกับหญ้ามอสหน่อยหนึ่ง พอม้าวิ่งผ่านไปชายหนุ่มก็รีบให้ทั้งสองวิ่งตามม้าไปและผลก็คือถูกพระราชาพิโรธโกรธ และถูกกรีดหลังเสียสามริ้วก่อนถูกส่งตัวกลับบ้านเช่นเดียวกันกับพี่ชาย และเมื่อถึงบ้าน ลูกชายคนรองก็สาบานว่าจะไม่ยอมทำงานอะไรอย่างนี้อีกเลย คราวนี้เจ้าหนุ่มขี้เถ้าลูกชายสุดท้องเกิดอยากไปลองดูบ้าง เมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ พี่ๆทั้งสองต่างพากันหัวเราะเยาะแล้วก็ว่าก็เห็นอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแก่พวกพี่ๆ แล้วเจ้ายังคิดว่าเจ้าจะทำได้สำเร็จอีกเหรอ ในเมื่อเจ้าไม่เคยทำอะไรเลย วันๆได้แต่เขี่ยขี้เถ้า เถอะน่า ข้าจะไปแล้วกัน หนุ่มขี้เถ้ายืนยัน พ่อกับแม่ร้องขอไม่ให้ลูกสุดท้องไป แต่ลูกชายก็ไม่ยอม ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นจึงออกเดินทาง หนุ่มขี้เถ้าเดินทางไปตลอดทั้งวัน และก็ได้มาถึงพระราชวังของพระราชาตอนค่ำ และก็ได้ไปรับดูลูกม้าทั้งเจ็ดของพระราชา เช่นเดียวกันกับพี่ชายทั้งสองคน ที่จริงแต่แรกนั้นเมื่อพระราชาทรงทราบว่าหนุ่มขี้เถ้าเป็นน้องชายของชายหนุ่มทั้งสองที่ทำงานไม่ได้เรื่องนั้น ก็ไม่อยากทับให้ทำงานนี้ แต่เมื่อหนุ่มขี้เถ้ายืนยันแข็งขันขอลองทำ พระราชาก็ตรัสว่าถ้าเจ้าอยากถูกกรีดหลังก็ตามใจ แล้วแต่เจ้าก็แล้วกัน ดังนั้นเช้าวันรุ่งขึ้น หนุ่มขี้เถ้าก็วิ่งตามม้าขึ้นเขา ลงห้วยอย่างที่พี่ชายทั้งสองทำมา และก็ได้ผ่านแม่เฒ่านั่งปั้นด้วยได้ แต่หนุ่มขี้เถ้าไม่ยอมหยุดตามคำชวนของแม่เฒ่า กลับฉวนหางลูกม้าตัวหนึ่งยึดไว้แน่น และในทันใดนั้น หนุ่มขี้เถ้าก็อดประหลาดใจไม่ได้ ที่ได้ยินลูกม้านั้นพูดออกมาว่า โดดขึ้นหลังข้าสิ เพราะเรายังต้องไปอีกไกล หนุ่มขี้เถ้าก็ทำตาม และได้ควบขับไปเรื่อยๆถึงไกลแสนไกล จนกระทั่งลูกม้าถามว่า ท่านเห็นอะไรไหม หนุ่มขี้เถ้าบอกว่าไม่เห็น ลูกม้าก็วิ่งต่อไปอีกหน่อยแล้วก็ถามขึ้นว่า เห็นอะไรแล้วหรือยัง หนุ่มขี้เถ้าก็บอกว่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอะไรขาวๆดูคล้ายต้นเบิร์ชใหญ่ นั่นแหละเป็นที่ที่เราต้องไป ลูกม้าบอก และเมื่อมาถึงต้นเบิร์ช ลูกม้าตัวที่เกิดก่อนเพื่อนก็กระแทกต้นไม้จนกระทั่งโค่นไปต้นหนึ่ง แลเห็นประตู และภายในประตูก็เป็นห้องเล็กๆที่ไม่มีอะไร นอกจากเตาผิงเล็กๆกับม้านั่งสองตัว แต่หลังประตูนั้นมีดาบสนิมขึ้น แขวนอยู่เล่มหนึ่งกับเตาน้ำเล็กๆใบหนึ่ง ลูกม้าถามหนุ่มขี้เถ้าว่า ท่านใช้ดาบนั้นได้ไหม หนุ่มขี้เถ้าก็ลองดู ตอนแรกก็ทำไม่ได้ ต้องเอาน้ำในเตาน้ำหยอดลงไป แล้วก็ลองใหม่ แล้วหนุ่มขี้เถ้าก็ลองอีกครั้งจนกระทั่งใช้ดาบนั้นได้คล่อง ลูกม้าก็พูดขึ้นว่า ดีแล้ว ดาบเล่มนี้ท่านจะต้องเก็บเอาไว้ ไว้ตัด หัวพวกเราทั้งเจ็ดในวันแต่งงานของท่าน แล้วเราก็จะกลายเป็นเจ้าชายดังเก่า พวกเราเป็นน้องๆของเจ้าหญิง แต่ก็ได้มีคนแคระที่มีอำนาจสาปพวกเราให้กลายเป็นลูกม้า ท่านต้องตัดหัวพวกเรา แต่ต้องระวังที่สุดเลยนะ ต้องเอาหัวพวกเราไปวางที่หางม้าให้ถูกต้องนะ หัวใครก็ไปวางที่หางของม้าตัวนั้น คำสาปก็จะคลายฤทธิ์ลงไป หนุ่มขี้เถ้าก็รับคำ แล้วลูกม้าทั้งเจ็ดก็เดินทางต่อไปอีก ไปอีกไกลแสนไกล ลูกม้าก็ถามหนุ่มขี้เถ้าว่า เห็นอะไรไหม เมื่อได้คำตอบว่ายังแลไม่เห็น ก็ต้องเดินทางต่อไปอีก เมื่อลูกม้าถามว่าเห็นอะไรหรือยัง หนุ่มขี้เถ้าก็ตอบว่ายังไม่แลเห็น ทั้งม้าทั้งคนจะต้องเดินทางต่อไปอีก จนกระทั่งหนุ่มขี้เถ้าบอกว่าแลเห็นอะไรเป็นแนวสีน้ำเงินอยู่ไกลๆ ลูกม้าก็บอกว่านั่นล่ะคือแม่น้ำล่ะ เราต้องข้ามแม่น้ำไป เมื่อถึงแม่น้ำก็แลเห็นสะพานยาว สวยพาดข้ามแม่น้ำ ครั้นข้ามผ่านแม่น้ำไปแล้วก็ยังต้องเดินทางต่อไปอีกไกลไม่รู้เท่าไหร่ ลูกม้าก็ถามหนุ่มขี้เถ้าว่าเห็นอะไรหรือยัง หนุ่มขี้เถ้าก็ตอบว่าเห็นอะไรดำๆอยู่ไกลลิบๆ มองดูคล้ายยอดโบสถ์ ลูกม้าบอกว่าใช่แล้วใช่แล้ว เราจะไปที่นั่นล่ะ พอลูกม้าย่างเข้าไปในเขตลานโบสถ์ก็กลายร่างเป็นคน คนทั้งเจ็ดมีท่าทางเป็นโอรสของพระราชาจริง ดังอ้าง เสื้อผ้าอาภรณ์ที่สวมใส่ก็หรูหรางดงาม แวววาว เมื่อเจ้าชายทั้งเจ็ดเสด็จเข้าไปในโบสถ์ก็จะได้รับขนมปังกับเหล้าไวน์พร้อมทั้งได้รับพร หนุ่มขี้เถ้าก็เข้าไปในโบสถ์ด้วย และเมื่อจะออกมา มาก็ได้รับขนมปังกับเหล้าไวน์ใส่ขวดมาด้วย แต่พอเจ้าชายทั้งเจ็ดองค์ทรงก้าวออกพ้นเขตลานโบสถ์ก็กลายเป็นลูกม้าไปอีก และหนุ่มขี้เถ้าก็ได้ขึ้นขี่หลังลูกม้าอายุน้อยที่สุด แล้วลูกม้าก็วิ่งกลับไปตามทางเก่า แต่ขากลับออกไปก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นและข้ามสะพาน ได้ผ่านต้นเบิร์ชและผ่านแม่เฒ่าที่นั่งปั่นด้าย ม้าวิ่งเร็วจนหนุ่มขี้เถ้าไม่ได้ยินถนัดว่า แม่เฒ่าส่งเสียงกรีดกราดด่าว่าตนอย่างไร ได้แต่ยินแว่วๆพอรู้ว่าแม่เฒ่าโกรธตนอย่างเหลือเกิน เมื่อม้ากับคนถึงพระราชวังก็เป็นเวลามืดพอดี พระราชาก็ทรงคอยอยู่ได้ตรัสถามหนุ่มขี้เถ้าว่า เจ้าดูม้าตลอดทั้งวันจริงหรือ ข้าพระพุทธองค์ดูแลอย่างดีพระเจ้าค่ะ หนุ่มขี้เถ้าตอบ ถ้าอย่างนั้นบอกข้าสิ วันนี้ลูกม้ากินอะไร หนุ่มขี้เถ้าจึงงัดเอาขนมปังกับขวดเหล้าไวน์มาถวายพระราชา พลางพูดว่า นี่คืออาหารกับเครื่องดื่มของลูกม้าพะยะค่ะ ดีมากดีมาก พระราชาตรัสอย่างพอพระทัย เจ้าดูจริงๆ ตั้งอกตั้งใจจริงๆด้วย เอาละ เจ้าจะได้เจ้าหญิงกับบ้านเมืองข้าอีกครึ่งหนึ่ง ต่อจากนั้นจะได้ภิเษกสมรส ซึ่งพระราชาโปรดจัดอย่างมโหฬาร และได้ถือเป็นงานโอ่อ่าที่ทุกคนจะต้องโจษจันกันไปทั่ว ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งลงรับประทานอาหาร เจ้าบ่าวได้ขอตัวลุกขึ้นออกที่ไปที่คอกม้า อ้างว่าลืมอะไรบางอย่าง เมื่อถึงคอกม้าก็ได้ทำตามที่บรรดาเจ้าชายทั้งเจ็ดขอร้องไว้ หนุ่มขี้เถ้าได้ตัดหัวลูกม้าตามอายุ อายุมากที่สุดก็จัดการก่อน แล้วก็ระวังที่จะวางหัวลูกม้าไว้ที่หางของร่างนั้น ต่อจากนั้นก็จัดการไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงม้าที่อายุน้อยที่สุดเป็นรายสุดท้าย เมื่องานเสร็จสิ้น ลูกม้าทั้งเจ็ดก็กลายเป็นเจ้าชายเจ็ดองค์ ซึ่งทำให้พระราชาทรงปลาบปลื้มยินดียิ่งนัก ที่ได้โอรสทั้งเจ็ดคืนมา พระราชาทรงจุมพิตและตบหลังหนุ่มขี้เถ้าด้วยความพอพระทัย แม้เจ้าหญิงเองก็ทรงชื่นชมกับความสำเร็จของหนุ่มขี้เถ้ายิ่งกว่าในตอนแรกของพระราชาตรัสว่า อาณาจักรของข้าเป็นของเจ้าครึ่งหนึ่ง ณ บัดนี้ และอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นของเจ้าด้วยเมื่อข้าตายไปแล้ว ส่วนลูกของข้าเขาคงจะไปหาบ้านเมืองของเขาเอง เพราะเขาได้กลายเป็นคนและเป็นโอรสของพระราชาดังกล่าวแล้ว